วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประชุมวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ไล่ป้า อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่ไล่ป้า สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชน ในหมู่บ้านที่ไล่ป้า มีภูมิประเทศติดกับชายแดนไทยเมียนมา และติดต่อกับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร การเดินทางยากลำบาก ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนในจำนวนนี้เป็นนักเรียนไร้สัญชาติ ยี่สิบสอง คน มีครูตชดเจ็ดนาย และบุคลากรทางการศึกษา สามคน หนึ่งในครูตชดเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนที่กลับมาพัฒนาบ้านเกิด ที่ผ่านมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียน ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เด็กเยาวชนและคนในชุมชน ได้รับการพัฒนาความรู้ด้านการดูแลสุขภาพอนามัยที่ถูกสุขลักษณะมากขึ้นนักเรียนที่สุขภาพอนามัยต่ำกว่าเกณฑ์จะได้รับนมผงไปชงดื่มที่บ้านในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ส่วนนักเรียนชั้นป หก ที่สำเร็จการศึกษา ส่วนใหญ่ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่โรงเรียนมัธยมหินตั้ง สาขาบ้านทิไล่ป้า จากนั้นศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นทั้งในสายสามัญและสายอาชีพตามความสนใจ ปัจจุบันมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษา ห้า คน โดยนักเรียนในโรงเรียนมีแรงบันดาลใจในการศึกษาต่อระดับที่สูงขึ้น เนื่องจากมีรุ่นพี่ศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว ได้ประกอบอาชีพที่หลากหลาย และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่รุ่นน้อง นอกจากนี้โรงเรียนได้ส่งเสริมการฝึกอาชีพ โดยการสอนทำเครื่องเงิน มีวิทยากรพี่เลี้ยงจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบห้า จังหวัดกาญจนบุรี มาช่วยสอน และเชิญวิทยากรท้องถิ่นมาสอนการรำท้องถิ่น รำตรง และกิจกรรมทอผ้ากะเหรี่ยง เพื่อการอนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น สำหรับกิจกรรมในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริ ใช้ผลผลิตพืชผักและเนื้อสัตว์ในโครงการ และซื้อเสริมจากตลาดในชุมชนช่วงฤดูฝนได้รับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในการขนส่งอาหารเพื่อประกอบอาหารกลางวันเดือนละสองครั้ง เนื่องจากไม่สามารถเพาะปลูกได้ สำหรับนักเรียนและคนในชุมชนที่มีปัญหาสุขภาพสามารถเข้ารับบริการรักษาพยาบาลเบื้องต้นที่สุขศาลาภายในโรงเรียน ซึ่งขณะนี้กรมชลประทานรับสนองพระราชดำริในการจัดหาน้ำผ่านระบบประปาภูเขาสำหรับเป็นน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรใช้ในโรงเรียนในอนาคตมีแผนทำท่อระบบส่งน้ำเพิ่มเติมแยกจากแนวท่อส่งน้ำเดิมยาว หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรกระจายน้ำสู่ถังเก็บน้ำเก็บไว้เป็นน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคอยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อการออกแบบ ที่ผ่านมาโรงเรียนผ่านการรับรองมาตรฐานการให้บริการด้านสาธารณสุขจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองโครงการประกวดโรงเรียนจัดการเรียนรู้สหกรณ์ระดับจังหวัด ทั้งนี้ในการติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านทิไล่ป้าครั้งนี้ได้มีพระราชดำรัสแก่คณะผู้ปฏิบัติงานนักเรียนและประชาชนในพื้นที่ถึงการปฏิบัติงานและการช่วยเหลือกันของทุกหน่วยงานว่าทำได้ดีก้าวหน้าไปด้วยกันที่เห็นก็ดีขึ้นทุกครั้งขอให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจที่จะทำงานต่อไปนักเรียนก็ตั้งใจเล่าเรียนตั้งใจหาความรู้ทั้งด้านหนังสือและกิจกรรมต่างๆก็จะมีประโยชน์ในชีวิตต่อไปส่วนไหนมาช่วยก็ให้ดูสังเกตไว้เพื่อจะนำไปทำต่อจะได้ประสบความสำเร็จ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายชาคริตดิเลกวัฒนชัยรองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กรสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ต่อจากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยากรรมการและเลขานุการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถและท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระกรรมการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถนำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาดังนี้ นายอาทิตย์เจียมรัตตัญญูผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยวอชิงตันสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นางสาวพนิตาศิลปะวิทยาดีลกผู้ที่ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาศิลปศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยซิดนีย์เครือรัฐออสเตรเลียเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา